คู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันจันทร์ที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบโดยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมาดูเกรียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับการกอกัปนาทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ เนี่ยครับ ปักกางเกงขอบกางเกงข้างหลังว่าเด็กฉะนะครับนั่นก็คือฉะเชิงเทราครับ ส่วนเกรียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่ชื่ออาจจะดูใหม่หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมร้องอ๋อกันทั้งประเทศ นักชกจากอีสานนะครับ เจ้าชนะมารหรือว่าเกรียงไกรครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อนะครับมาอยู่ในสายศึกของเพชรยินดีครับ อยู่ในการดูแลของน้องโบ๊ทณัฐเดช หรือว่าเสี่ยโบ๊ทครับยกสามปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์นี่เสมอเกรียงไกรครับ นี่คือคู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีครับยอดนี่ แปดแสนแปดพันหนึ่งร้อย บาท ต่างชาติหนึ่งร้อยสามสิบสามคนครับ เก๋ากระสดแหละครับแทงเข่าซ้ายครับทางด้านของเจ้าเกรียงไกร ซ้ายมาครับซ้ายราคา การตีเข่าขวาครับดึงมาครับแล้วก็แทงขวาครับการครับ เป็นน้องชายของนพกฤษกอกัมปนานะครับการกอกัมปนาท ก็ดังมาพร้อมกันแหละครับพวกเจ้าการ เจ้าทวนพระจันทร์ฉายดังสอเพลินจิตดวนสอเพลินจิต ต่างศึกต่างสายในยุคนั้นที่รุ่งๆขึ้นมาก็นี่ครับทางด้านของเจ้าพนมรุ้งเล็กมนดำนะฮะ อยู่ในชุดซุปเปอร์แบงค์อะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ พอเริ่มโตนี่ ตัวเล็กตัวใหญ่ผิดกันแล้วครับ หัวทีมครับหัวทีม อืมครับลูลูกเก๋าของเจ้าการครับ บิดมาแล้วตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับ ตีขวาครับเกรียงไกร กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีณรงค์ธนจันทร์นะครับ ถีบขวาแข้งซ้ายซ้ายเกี่ยวครับเกี่ยวแล้วคืนขวาครับการครับ เกรียงไกรมาเกี่ยวเกี่ยวการอืมปล่อยครับปล่อยให้ล้มไปเองครับ หมดยกครับหมดยกที่สามครับ ก็สนุกพลิกไปพลิกมาครับศึกเพชรยินดีครับ สารวัตรมนชัยว่ายังไงฮะ ก็รับรองนะคงเชียร์ทางนู้นนะฮะเชียร์ทางการกกัปนาทแน่ครับ จากบ้านนานครนายกนะครับสารวัตร ก็รักมวยเป็นชีวิตจิตใจแล้วครับยกสี่ครับปล่อยตัวมาครับเกรียงไกรต่อสามสองครับ เดินเข้าหาครับการ รอดักด้วยศอกแล้วก็เข่าครับ ตีเข่าซ้ายครับการครับ เวียงครับ ตัวเล็กแต่กำลังเหลือเฟือ ฟันศอก พลิกมาตีเข่าซ้ายครับการครับตีเข่าซ้ายครับ เดินลุยต่อครับเอาถีบซ้าย ขวางแทงเข่าซ้ายครับ อ้าวแทงซ้ายไป เนี่ยอืมพยายามจะหาจังหวะตีอยู่ครับอ้าวรวบเอวแล้วตีเข่าขวา ตีเข่าขวาครับการครับ ตีเข่าขวาครับ อืมโอ้ลุกหนักเหลือเกินนะครับการกกัปนาทครับ ลูกศิษย์ของกัปนาทชูสุวรรณครับ ถีบซ้ายครับเกรียงไกร ศอกซ้าย สู้ในครับสู้ในแล้วก็คงจะหาจังหวะกัน เล่นเหลี่ยมแล้วก็จังหวะเหวี่ยงให้คู่ต่อสู้ล้มนะครับเนี่ยครับ มวยไทยก็ ถ้าเกิดไม่ออกอาวุธอย่างอื่นถ้าเกิดในนี่ก็ต้องรอจ้องให้คู่ต่อสู้ล้มอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่ามันได้คะแนนมากมายอะไรนักแต่ว่ามันได้อาการนะครับ แล้วก็พอล้มทีนี่โอ้เซียนมวยนี่ก็โบกกันสะพัดเลยครับ ก็ว่ากันไปครับตามวิถีทางครับ เนี่ยครับ บางทีนักมวยนี่พอในเสร็จปุ๊บนี่ตีค่อนข้างจะน้อยนะตีคือตีเอารูปเอาทรงครับ แต่ว่าไอ้ ยอดปรารถนาก็คือทำให้คู่ต่อสู้ล้มเนี่ย เดินครับการตีเข่า เกรียงไกรไม่ยอมให้ขึ้นงอครับการตีเข่าซ้ายครับ เกรียงไกรตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวามาครับการครับตามเสียงเชียร์ครับ ลุยต่อฮะ ประสานแข้ง ตีเข่าขวาครับการ ตีเข่าขวาครับเกรียงไกรตีขวาครับ ยัดซ้ายมาครับเด้งตีซ้ายโต้ครับการ ตีเข่าขวาไป กรรมการแยก แข้งซ้ายครับ ดันอืมซ้ายหลุด แทงเข่าซ้ายสวยครับเกรียงไกร การต้องรัดเอวครับรัดเอวแล้วก็หัวทิ่มลงไปครับ พร้อมๆกับระฆังหมดยกพอดีครับ ในช่วงพักยกก็มีโฮฮาเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เรื่องของราคาต่อรองด้วย ก็แล้วแต่มุมมองนะครับคนเชียร์แดงก็มองว่าแดงแน่คนเชียร์น้ำเงินก็ย่อมมองน้ำเงินแน่ แต่ใครจะแน่ที่สุดเดี๋ยวมารอดูกรรมการชูมือครับ ราคานี้เสมอเสมอการนะครับ ราคาอยู่ที่เกรียงไกรต่อ สองหนึ่ง นะครับ อยู่ที่เกรียงไกรต่อ สองหนึ่ง ครับแฟนมวย ก็คือแดงต่อนะครับ การก็ลุยหนักแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้ายเตะไม่เข้าครับถีบถีบซ้ายถีบขวาไม่โดนครับ การตีเข่าขวา แทงซ้ายมาครับเกรียงไกร ดึงมาอืมจังหวะดึงครับ โชว์เก๋าเลยครับ ถูกใจกองเชียร์ครับ หมัดแทงเข่าตาม แทงเข่าซ้ายครับเกรียงไกร ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายครับ การก็โต้นะครับ เสียบยัดไส้ ถีบขวาครับเอาถีบซ้ายคืน ขยับอุ้ยแทงขวาครับ ตีเข่าซ้ายไป แทงขวาโต้ ขวางไว้ก่อนครับ ขวางไว้ก่อนอ่าแล้วแทงขวามาครับ ตีขวาไปครับเสียบขวามาเสียบซ้ายคืนครับเกรียงไกรครับ เกรียงไกรเดิน เกรียงไกรเดินครับ ขยับเจอเจอข่าว รวบโอ้รวบอย่างนี้นี่การดูได้เปรียบนะครับเพราะศูนย์ถ่วงดีกว่านะครับเล็กกว่าสั้นกว่า โอ้ก็ดูยากแหละครับแฟนมวยครับแล้วก็จากนั้นต่างคนต่างไม่เข้าครับ ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของกรรมการแล้วครับ โอ้ก็มีชนะสองเสียง แล้วก็เสมอหนึ่งเสียงนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วครับแบบนี้ หมายถึงว่าแล้วแต่กรรมการจะชอบนะครับ ก็ดูได้หมดทุกทางครับ สามหน้าครับแล้วก็กรรมการชูมือไปที่การกอกัปนานะครับ เอาชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด สองเสียงนะครับจากสมบูรณ์ประภาวงศ์แล้วก็จิรวัฒน์อินเอี่ยมส่วน สี่สิบแปดต่อ สี่สิบแปด นี่ชัยยุทธขำนเรศให้ นี่คือคู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีครับ โดยณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับแม่เกรียงไกรก็เสียอกเสียใจแหละครับอ่ะไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจ